นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
หนุ่มคาวบอยหนุ่มคาวบอยมีความสุขเล็กน้อยได้มานั่งกินเหล้าหนุ่มคาวบอยหนุ่มคาวบอยมีความสุขเล็กน้อยได้มานั่งกินเหล้า
เปิดแล้ว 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 ตลาดนัดความสุขมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
โดยจะเริ่มจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง2ทุ่ม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวร้องกวาง และพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมออกร้านจำหน่ายสินค้าของกินของใช้ สินค้าพื้นบ้าน พืชผลทางการเกษตร สินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไป จากพ่อค้าแม่ค้าหลากหลาย และกิจกรรมดีๆ ของชุมชนพื้นบ้าน กิจกรรมดีๆ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ ขอเชิญ ชิม ช็อป ชม ร้านอินซีคอฟฟี่ แวะซื้อเครื่องดื่มกาแฟอร่อยๆจากชุมชนสีเขียวมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวร้องกวาง ณ ศูนย์ประสานงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ ตรงข้ามสี่แยกไฟแดงมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ ทุกวันพุธ โดยจะเริ่มจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง2ทุ่ม จองร้านออกบูธโทร 061 359 5697 ย้ำ 061 359 5697 จัดล็อกจำหน่ายสินค้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ติดต่อคุณชยานันท์โทร 084 935 1389 ย้ำ 084 935 1389
เพราะเป็นหนุ่มคาวบอย หนุ่มคาวบอยหนุ่มคาวบอยมีความสุขเล็กน้อยได้มานั่งกินเหล้าหนุ่มคาวบอยหนุ่มคาวบอยมีความสุขเล็กน้อยได้มานั่งกินเหล้า